ตอนที่หกร้อยห้า ถอย ใช้แผ่นซีควีนตะโกนขณะที่ตัวของเธอกำลังส่องแสงสีม่วงออกมา ส่วนร่างกายของทรราชก็ส่องแสงสีทองออกมา ราวกับเขาลงมาจากสวรรค์ เขาถือหอกสีดำขนาดใหญ่ เขาตั้งใจจะใช้มันแทงเสือขาว แมวขี้เกียจเองก็เริ่มเคลื่อนไหว ถึงเธอจะดูตัวเล็กและรูปร่างอวบๆ ทำให้หันเซินคิดว่าเธอน่าจะเชื่องช้า แต่เธอกลับว่องไวและคล่องแคล่วมาก เธอเหมือนกับเสือขาว เธอเองก็มีพลังของธาตุลม อิจฉาสวรรค์ที่กำลังถือกระบี่ที่มันเป็นเงา ใบมีดของมันบางยิ่งกว่าปีกของจักจั่น หลังจากที่เขาตวัดมันก็มีพลังไอเย็นถูกสร้างขึ้นมา พลังของเขาดูคล้ายๆกับคนจากตระกูลเสือ จุดประสงค์ของเสือขาวนั้นชัดเจนมาก เป้าหมายของมันก็คือควีน กระแสลมที่มันสร้างจากกรงเล็บพุ่งตรงไปที่ควีน ตัวของควีนห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วง ขาที่เรียวยาวของเธอมีพละกำลังที่มหาศาลมาก มันช่วยให้เธอเคลื่อนที่หลบออกไปด้านข้างได้อย่างรวดเร็ว กระแสลมสีเขียวที่เกิดจากกรงเล็บของเสือขาวพุ่งผ่านเธอไป จากนั้นมันก็ไปชนเข้ากับก้อนหินที่อยู่ข้างหลัง ก้อนหินขาดออกเป็นสองส่วนทันที มีดของแมวขี้เกียจแทงถูกตัวของเสือขาว จากนั้นกระบี่ของอิจฉาสวรรค์และหอกของทรราชก็แทงเข้าไปที่เสือขาวแทบจะพร้อมๆกัน แต่สิ่งที่น่ากลัวก็เกิดขึ้น นอกจากเสือขาวมันจะมีขนที่ปกป้องแล้ว รอบๆตัวมันยังมีกระแสลมที่คอยป้องกันให้มันอยู่ มีดของแมวขี้เกียจ กระบี่ของอิจฉาสวรรค์และหอกของทรราช ไม่สามารถแม้แต่จะสัมผัสกับร่างกายของเสือขาว พวกมันไม่สามารถผ่านกระแสลมไปได้ ตอนนี้เสือขาวเหมือนกับมีเกราะที่มองไม่เห็นป้องกันมันอยู่ เสือขาวสะบัดตัวพร้อมกับส่งเสียงคำราม ในชั่วพริบตาลมหมุนก็ก่อตัวขึ้น กระแสลมหมุนก่อตัวขึ้นรอบๆอาวุธของพวกเขาทั้งสามคน และก็ทำให้มันบิดเบี้ยว มีเพียงแค่หอกของทรราชเท่านั้นที่หนักและแข็งแกร่งพอที่จะคงสภาพอยู่ได้ แต่ก็มีรอยบากลึกลงผิวของมันหลายรอย พวกเขาสามคนถอยกลับเต็มตัว ตอนนี้พวกเขาแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะกระแสลมที่เสือขาวปล่อยออกมา มันรวดเร็วและรุนแรงเกินจนทำให้เกิดปรากฏการณ์โซนิกบูม หมายเหตุนะคะ โซนิกบูม คือชื่อเรียกของปรากฏการณ์ที่เมื่อวัตถุวิ่งทะลุสิ่งที่เรียกว่ากำแพงเสียง แล้วมันก็จะเกิดเสียงดังขึ้นค่ะ ตอนนี้พวกเขารู้สึกปวดหัวมาก ถอยก่อน ถอยเต็มตัว ควีนส่งเสียงกรีดร้องออกมาเพื่อให้อีกสามคนได้ยิน จากนั้นเธอก็เรียกวิญญาณอสูรมีดออกมา และขว้างมันใส่เสือขาว มีดของควีนมีพลังที่รุนแรงมาก มันฉีกกระชากอากาศรอบๆขณะที่มันเคลื่อนที่ เสือขาวคำรามอีกครั้ง กระแสลมที่รุนแรงพุ่งออกมาจากปากของมัน และกลายเป็นเหมือนกับมีดสายลมที่คมกริบ มีดของควีนระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และพุ่งใส่หน้าของเสือขาวด้วยความเร็วสูง แต่กระนั้นมันก็ไม่สามารถผ่านกระแสลมที่ห่อหุ้มร่างของเสือขาวได้ หันเซินช็อก มีดเล่มนั้นน่าจะเป็นมีดวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์แบบใช้ได้ครั้งเดียวของ God Sanctuary เขตสอง มันมีพลังที่รุนแรงมาก แต่มันกลับทำอะไรเสือขาวไม่ได้เลย ดูเหมือนเสือขาวมันจะเกรี้ยวกราดขึ้นมากกว่าเดิม หลังจากที่มันเจอการโจมตีของควีนเข้าไป มันกระโจนเข้าไปหาควีนทันที footwork ของควีนเหนือชั้นมาก ตอนนี้เธอเหมือนกับเทพธิดาเต้นระบำ เธอสามารถหลบกรงเล็บของเสือขาวได้ หันเซินมองควีนด้วยสายตาที่ชื่นชม เขารู้สึกเกรงขามวิชาหมากล้อมสวรรค์ของเธอจากใจจริง ประสิทธิภาพของวิชานี้อาจจะอยู่ในระดับเดียวกับศาสตร์ตงเสวียนเลยก็ว่าได้ แตกต่างกันตรงที่มันให้ประโยชน์กันคนละอย่างเท่านั้นเอง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับเสือขาวที่ทรงพลังขนาดนี้ แต่เธอก็ยังสามารถหลบการโจมตีของมันได้ทั้งหมด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอคล่องแคล่วมากแค่ไหน ทรราชและคนอื่นๆถอยหนีตามคำสั่งของควีน พวกเขาถอยหนีเต็มตัว เสือขาวแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้มาก มันไม่เหมือนกับ monster ตัวอื่นๆที่พวกเขาเคยเห็น พวกเขาไม่มีหวังที่จะเอาชนะมันได้เลย ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรีบถอย ตอนนี้พวกเขาล้มเลิกแผนที่จะสู้กับมันแล้ว หานเซิน นายกำลังยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ รีบไปเร็ว แมวขี้เกียจตะโกนไปทางที่หันเซินยืนอยู่ ขณะที่ตัวเธอกำลังวิ่งเหมือนกับว่าพวกเขาไว้ใจควีนมาก ตอนนี้พวกเขาให้ควีนยื้อเวลาให้ หันเซินพยักหน้า จากนั้นเขาก็อุ้มจิ้งจอกวิ่งหนีไปเหมือนกับคนอื่นๆ แต่เขาไม่ได้หนีด้วยความเร็วที่เท่ากับคนอื่น แต่เขาวิ่งอยู่รั้งท้าย แม้พวกเขาจะมั่นใจวิชาหมากล้อมสวรรค์ของควีนก็ตาม แต่หันเซินเป็นคนเดียวที่เข้าใจวิชานี้ เขาเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้มากกว่าคนอื่นๆ หมากล้อมสวรรค์คือสุดยอดวิชา footwork มันสามารถช่วยให้ควีนหลบการโจมตีทั้งหมดของเสือขาวได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตอนนี้ควีนกำลังเผชิญหน้ากับกระแสลมที่รุนแรงและรวดเร็ว ไม่ว่าหมากล้อมสวรรค์จะเป็นโคตรวิชาจากไหน แต่ยังไงเธอก็ไม่มีทางสลัดการไล่ตามของเสือขาวได้ ถ้าเธอเคลื่อนไหวผิดพลาดแค่ก้าวเดียว เธอก็จะถูกฆ่าทันที ยังไงเธอก็เป็นแค่มนุษย์ ถ้าเธอยังไม่สามารถสลัดการไล่ตามของเสือขาวได้ ไม่ช้าก็เร็ว ยังไงเธอก็คงจะต้องเคลื่อนไหวพลาด ถึงเธอจะสมบูรณ์แบบจนไม่พลาดเลย แต่ยังไงเธอก็มีพลังงานที่จำกัด ถ้าเธอเหนื่อยก็เท่ากับว่าทุกอย่างจบ หันเซินอยากจะหาทางช่วยควีน สำหรับหันเซิน ควีนก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของเขาคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นเพราะเธอเขาถึงได้เรียนวิชาที่สุดยอดอย่างหมากล้อมสวรรค์ ควีนกำลังพาเสือขาวมุ่งตรงไปที่ชายหาด ตอนนี้หันเซินกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก แต่เขาก็ยังหาวิธีดีๆไม่ได้เลย หันเซินเข้าใจว่าควีนกำลังทำอะไร เธอคิดจะใช้ทะเลเป็นตัวช่วยในการสลัดการติดตามของเสือขาว เสือขาวมีพลังธาตุลม ถ้าต้องเจอกับน้ำ พลังของมันอาจจะตกลงพอสมควร ในตอนนั้นหันเซินก็คิดอะไรได้บางอย่าง จากนั้นเขาก็วิ่งแยกไปอีกทางทันที นายกำลังจะทำอะไร อย่าวิ่งไปมั่วๆ ทรราชพยายามเรียกให้หันเซินกลับมา หันเซินไม่สนใจ เขาเรียกโกลเด้นโกลเลอร์ออกมา และมุ่งหน้าไปที่ชายหาดทันที ด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาหมากล้อมสวรรค์ของเขา บวกกับสัมผัสที่เจ็ดอันเฉียบคม เขารู้ว่าควีนต้องการจะทำอะไร ดังนั้นเขาจะต้องรีบไปช่วย ตอนนี้เสือขาวเริ่มจะโกรธขึ้นเรื่อยๆ หันเซินเกรงว่าควีนอาจจะทนได้อีกไม่นาน เธออาจจะหนีไม่ถึงชายหาดก็ได้ เฮ้ย นายคิดจะทำอะไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แมวขี้เกียจตะโกนเรียกหันเซิน ปล่อยเขาไป แบบนี้แหละ ฉันถึงไม่อยากจะร่วมทีมกับพวกอ่อนหัด ทอราชพูด หันเซินแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เขาทำตามความคิดของตัวเอง เขาไม่ใช่สมาชิกอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องฟังพวกเขา และเขาก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายการกระทำของตัวเองด้วย การล่าของพวกเขามันจบสิ้นแล้ว ความพยายามของพวกเขาล้มเหลว หันเซินควบโกลเด้นโกลเลอร์มุ่งตรงไปที่ชายหาด และเขาก็ไปถึงที่นั่นก่อนที่ควีนจะไปถึง เนื่องจากเธอต้องหลบการโจมตีจากเสือขาวไปเรื่อยๆ ขณะที่เคลื่อนที่ ตอนนี้เขามองเห็นควีนกำลังตรงมาจากระยะไกล ตอนนี้เธอมีเลือดอาบ พร้อมกับบาดแผลทั่วร่าง ชุดเกราะวิญญาณอสูรของเธอสภาพร่อแร่แล้ว มันจะถูกทำลายเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ยังดีที่บาดแผลของเธอไม่ได้เป็นบาดแผลที่หนักหนาสาหัสมาก ความสามารถในการเคลื่อนที่ของเธอจึงยังไม่ตกลง หันเส้นถอนหายใจออกมายาวๆอย่างโล่งอก ควีนสุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นเราที่ต้องทำแบบนั้นบ้าง เราอาจจะมาได้ไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำ หันเซินเรียกโกลเด้นโกลเลอร์กลับ จากนั้นเขาก็เดินลงไปในทะเล ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องไปยืนอยู่บนชายหาด เพราะมันเสี่ยงมาก เขาจะช่วยควีนที่ใต้ทะเล ตอนที่หกร้อยหก ช่วยชีวิต หันเซินดำลงไปในทะเลไม่นานนัก เขาก็เห็นควีนตรงเข้ามาใกล้ เธอกระโดดลงทะเลในสภาพที่เลือดอาบไปทั้งตัว เลือดของเธอกระจายออกไปในน้ำ เขาเห็นแสงสีขาวพุ่งลงมาในทะเล มันคือกระแสลมที่เกิดจากกรงเล็บของเสือขาว เมื่อเสือขาวใช้อุ้งเท้าตะปบลงไปในน้ำทะเล ทะเลก็แยกตัวออกไปหลายเมตร ดูเหมือนเสือขาวจะยังไม่ยอมเลิกราง่ายๆแสงสีม่วงส่องออกมาจากตัวของควีน ตอนนี้หอกสีม่วงสองอันปรากฏขึ้นมาในมือของควีน เธอหมุนตัวหลบและใช้หอกป้องกันการโจมตีที่ตรงเข้ามา ไม่นานหอกทั้งสองก็ถูกทำลาย มีเลือดจำนวนมากไหลออกมาจากบริเวณหน้าอกของเธอ ตอนนี้เธอถูกกระแสลมซัดจนกระเด็นลึกลงไปในทะเล ควีนกระเด็นลงไปจนถึงก้นทะเล เมื่อตัวเธอกระแทกกับก้นทะเลก็ทำให้เกิดหลุมลึกขึ้นมา ตอนนี้อาการของเธอสาหัสทีเดียว แม้เสือเขาจะไม่ได้ว่ายน้ำลงมา แต่มันก็ยังใช้อุ้งเท้าของมันตะปบลงมาในน้ำรัวๆ กระแสลมที่รุนแรงซัดลงมาในทะเลอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เกิดคลื่นสูงหลายเมตร บ้าเอ้ย ไอ้เสือนี่มันจะมากไปแล้วนะ หันเซินวางแผนไว้ว่าจะมาเจอกับควีนที่ก้นทะเล แต่เขาไม่คิดว่าเสือเขามันจะบ้าคลั่งถึงขนาดนี้ ถึงเขาจะว่ายไปช่วยควีนตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นเขาได้แต่รอลุ้นให้ควีนหลบการโจมตีต่อไป แต่ตอนนี้อาการของควีนดูจะสาหัส ทำให้ความสามารถในการเคลื่อนที่ของเธอตกลงไป แค่ลงมาอยู่ในน้ำนานๆแบบนี้มันก็เกินกำลังของเธอแล้ว เมื่อหันเซินมองเห็นว่าควีนจะไม่สามารถหลบการโจมตีครั้งต่อไปได้ เขากัดฟันแล้วว่ายน้ำตรงไปที่ควีนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ควีนกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด เธอก็เห็นเงาของคนกำลังตรงเข้ามาหาเธอ ไม่นานเธอก็เห็นว่าเงานั้นคือหันเซิน หันเซินดึงควีนออกไปให้ห่างจากชายฝั่ง หันเซินมีความคล่องแคล่วสูงมากเวลาอยู่ในน้ำ เขาเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าควีนมาก เกาะผมไว้ก่อน หันเซินเอาควีนไว้บนหลัง แล้วก็บอกให้เธอจับเอวของเขาไว้ จากนั้นเขาก็รีบหนีด้วยความเร็วสูงสุด ตอนนี้เขาต้องออกห่างจากชายหาดให้มากๆไว้ก่อน เสือเขายังไม่อยากจะยอมแพ้ง่ายๆ มันยังคงซัดกระแสลมใส่ทะเลอย่างต่อเนื่อง แต่ความเร็วในการว่ายน้ำของหันเซินเหนือชั้นมาก เขาสามารถหลบกระแสลมที่ตรงมาจากทางชายฝั่งได้อย่างไม่ยากเย็น ควีนเกาะหันเซินไว้แน่น ควีนเกือบจะสิ้นหวังอยู่แล้ว เธอไม่คิดว่าหันเซินจะมาช่วยเธอไว้แบบนี้ แม้จะอยู่ในทะเล แต่ด้วยความสามารถที่เขาได้มาจากการฝึกศาสตร์ตงเสวียน ทำให้เขาเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เขาหลบการโจมตีที่ตรงเข้ามาได้ทุกรูปแบบ โดยที่ความเร็วแทบไม่ตกลงเลย แต่เสือเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ ถึงหันเซินจะออกห่างจากชายหาดเป็นร้อยเมตรแล้วก็ตาม ที่ระยะนี้แม้กระแสลมของเสือขาวจะทรงพลัง แต่ยังไงมันก็ไม่มีทางโจมตีโดนหันเซินได้ แต่กระนั้นเสือขาวมันก็ยังไม่ยอมเลิกรา ไม่ว่าหันเซินจะว่ายน้ำไกลแค่ไหน เสือขาวก็ยังส่งกระแสลมลงมาในทะเลเรื่อยๆ มันจะไม่ยอมปล่อยให้เหยื่อหลุดรอดไปได้ง่ายๆ มันคงมั่นใจมากว่าไม่นานพวกเขาก็ต้องขึ้นไปบนผิวน้ำ ไอ้เสือบ้านี่ เมื่อไหร่มันจะเลิกโจมตีสักที หันเซินว่ายน้ำออกไปเกินสามร้อยเมตรแล้ว แต่หันเซินก็ยังคงต้องว่ายต่อไป เพราะเสือขาวยังไม่เลิกโจมตี หลังจากว่ายน้ำไปประมาณครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเสือขาวก็เลิกโจมตีสักที ตอนนี้มันได้แต่ยืนจ้องมองพวกเขาจากระยะไกล หันเซินเตรียมที่จะว่ายไปให้ไกลกว่านี้ แต่เขาก็พบว่าควีนดูท่าทางแปลกๆ หันเซินหันกลับไปดู และเห็นว่าสีหน้าของเธอดูไม่ดีเลย ไม่ใช่เพราะเธอทรมานจากอาการบาดเจ็บ แต่น่าจะเป็นเพราะเธอทนอยู่ในน้ำต่อไปไม่ได้แล้ว หันเซินช็อก เขาลืมเรื่องนี้ไปเลย เพราะเขาฝึกศาสตร์ตรงเสวียนทำให้เขาหายใจในน้ำได้ จิ้งจอกสีเงินก็อยู่ในน้ำได้นานเหมือนกัน แต่เขาลืมไปว่าควีนทำไม่ได้ ถ้าควีนไม่ได้รับบาดเจ็บ เธอก็น่าจะทนอยู่ในน้ำได้นานกว่านี้ แต่ตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอก ปอดของเธอได้รับความเสียหาย ทำให้ยากที่เธอจะกลั้นหายใจต่อไปได้ ควีนทำมือส่งสัญญาบอกหานเซินว่าเธอทนไม่ไหวแล้วให้หานเซินพาเธอขึ้นไปบนผิวน้ำ ถึงเธอจะรู้ว่าถ้าขึ้นไปตอนนี้จะเสี่ยงมากแต่เธอก็กลั้นหายใจต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆ หานเซินดึงเธอเข้ามาใกล้ๆเขาส่ายหน้าจากนั้นเขาก็จ้องตาเธอและประกบปากกับเธอทันที ตอนนี้เหมือนกับพวกเขากำลังจูบกันอยู่ควีนเบิกตากว้างเธอรู้ว่าเขากำลังพยายามทำอะไรเธอไม่ได้ดันเขาออกไปแม้เธอจะอยากดันเขาออกไปก็ตามหลังจากที่หันเซินแบ่งลมหายใจให้กับเธอแล้วควีนก็เบาจากอาการทรมานและอึดอัดจากการขาดอากาศ หลังจากที่เธอค่อยยังชั่วแล้วเธอก็ผลักหันเซินออกไปจากนั้นพวกเขาก็ว่ายน้ำต่อไปเมื่อควีนกลั้นหายใจต่อไปอีกไม่ได้แล้วหันเซินก็จะแบ่งลมหายใจให้กับเธอ หลังจากที่ทำแบบนี้ไป สามถึงสี่ ครั้งพวกเขาก็ออกห่างจากชายหาดไปกว่า สองพัน เมตรแล้วในที่สุดเสือขาวก็เดินกลับไปที่เกาะ หันเซินรู้สึกโล่งอกตอนนี้พวกเขาน่าจะปลอดภัยแล้วเขาว่ายน้ำต่อไปอีกหลายไมล์และกลับขึ้นไปบนบกเมื่อพวกเขากลับขึ้นมาพวกเขาก็ไม่เห็นเสือขาวแล้ว ควีนเรียกวาฬของเธอออกมาและเธอก็รีบขึ้นไปนั่งบนวาฬทันทีหน้าของเธอดูซีดมากบาดแผลบนหน้าอกของเธอลึกมากเธอยังไม่มีโอกาสที่จะได้รักษามันเนื่องจากต้องอยู่ในน้ำตอนนี้เธอสูญเสียเลือดไปมาก หันเซินค้นดูสิ่งของที่เขาเอาติดตัวมาแต่เขาก็ตระหนักได้ว่าข้าวของมันหายไปหมดตั้งแต่ตอนที่อยู่ในทะเล ไม่ต้องห่วงฉันยังไหว <coughs> ควีนพยายามอยู่อย่างสงบราวกับว่าเธอไม่ได้เจ็บปวดจากบาดแผลแต่เธอก็ไอออกมาถ้าดูจากความสงบของเธอมันก็ยากที่จะบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บหนัก แต่เห็นได้ชัดว่าปอดของเธอได้รับความเสียหายแค่พูดออกมาเธอก็ไอจนเลือดไหลออกมาจำนวนมาก อดทนไว้ก่อนหันเซินใช้มือของเขาฉีกชุดสูทสำหรับต่อสู้ของเธอออกเพื่อทำความสะอาดบาดแผลให้เธอชุดเกราะวิญญาณอสูรของเธอถูกเสือขาวทำลายไปแล้วชุดสูทด้านในก็ได้รับความเสียหายทำให้หันเซินสามารถฉีกมันได้ง่ายๆตอนนี้หน้าอกสีขาวขนาดใหญ่ของควีนปรากฏออกมาให้หันเซินเห็นแต่เธอได้รับความเสียหายอย่างหนักมีรอยแผลค่อนข้างลึกหันเซินไม่แน่ใจว่าเขาควรรู้สึกดีหรือรู้สึกกลัวกันแน่ ควีนเบิกตากว้างเธอรู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันน่าอับอายมากแต่เธอก็ไม่ได้ขยับตัวสิ่งที่เธอทำได้ก็คือนั่งหน้าแดง ภายใต้สถานการณ์แบบนี้หันเซินไม่มีอารมณ์จะมานั่งชื่นชมความงามจากเรือนร่างเธอเขารีบยกจิ้งจอกไปวางไว้บนหน้าอกของเธอทันทีจากนั้นเขาก็พูดกับมันจิ้งจอกสีเงินได้โปรดช่วยเธอหน่อย จิ้งจอกสีเงินหันมามองหันเซินจากนั้นมันก็หันกลับไปมองควีนและก็เริ่มเลียบาดแผลของเธอ หลังจากที่จิ้งจอกเลียไปได้สักพักควีนก็เริ่มสั่นบาดแผลของเธอค่อยๆสมานตัวตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วบาดแผลเริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่หกร้อยเจ็ด ควีนหัวร้อน ควีนรู้สึกโกรธที่ต้องมาอยู่ในสภาพน่าอับอายแบบนี้ เธอไม่รู้ว่าหันเซินกำลังจะทำอะไร แต่เมื่อเธอมองลงไปที่บาดแผล เธอก็รู้สึกว่ามันเริ่มหายเป็นปกติแล้ว ขณะที่จิ้งจอกสีเงินกำลังเลียมันอยู่ เธอจ้องมองจิ้งจอกด้วยความประหลาดใจ หันเซินเองก็จ้องมองจิ้งจอกเช่นกัน แต่ตาของเขาก็มองไปทุกที่ เขาสังเกตเห็นว่าหน้าอกของควีนเริ่มฟื้นสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เมื่อเห็นจิ้งจอกเลียมัน หันเซินก็ถึงกับน้ำลายหก ควีนประหลาดใจเมื่อเห็นว่าจิ้งจอกมีความสามารถนี้ เธอเกือบจะลืมไปเลยว่าหันเซินก็นั่งอยู่ใกล้ๆด้วย เมื่อเธอหันไปมองหันเซินเธอก็ต้องช็อก เพราะเขากำลังมองหน้าอกของเธออยู่ หน้าของเธอแดง เธอรีบเอามือมาปิดหน้าอกของตัวเองทันที แต่เนื่องจากมีจิ้งจอกอยู่ด้านบน ทำให้เธอไม่สามารถเอามือมาปิดได้ ตอนนี้เธอไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากพูดกับหันเซิน นายกำลังมองอะไรอ่ะ โอ้ โทษที หันเซินเอามือมาปิดตาตัวเอง ควีนรู้สึกอายมาก แม้หันเซินจะเอามือปิดตา แต่เธอก็มั่นใจว่าเขาต้องแอบมองผ่านนิ้วมือ หันไปทางอื่นนะ ควีนเริ่มหัวร้อน ก็ได้ก็ได้ หันเซินหันไปอย่างลังเล เขารู้สึกอิจฉาจิ้งจอกสีเงินที่ยังสามารถอยู่ตรงนั้นได้ แต่เขากลับถูกบังคับให้หันไปทางอื่น หลังจากบาดแผลของควีนหายสนิทแล้ว จิ้งจอกสีเงินก็กระโดดกลับไปหาหันเซิน เขาไม่ได้ยินควีนพูดอะไรเลย ผมหันไปได้หรือยัง ในที่สุดหันเซินก็ถาม ฉันขอยืมวิญญาณอสูรชุดเกราะหน่อย ควีนพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แน่นอน หันเซินหันกลับไปมองควีน ตอนนี้ควีนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าปราศจากเสื้อผ้า ร่างกายของเธอเป็นประกายระยิบระยับท่ามกลางแสงอาทิตย์ เธอดูสง่างามมากเหมือนกับเทพธิดา ยังจะมองอีก ควีนพูดพร้อมกับกัดฟัน แววตาของเธอดูน่ากลัว ตาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมองสิ่งสวยงาม ผมไม่สามารถเพิกเฉยต่อความต้องการของพวกมันได้ หันเซินพูดพร้อมกับยักไหล่ เขาหันไปมองอีกทาง จากนั้นเขาก็เรียกวิญญาณอสูรชุดเกราะเกล็ดโลหิตออกมา และสวมมันให้กับควีน ในชั่วพริบตา ชุดเกราะก็ห่อหุ้มร่างของควีน ถึงชุดเกราะนี้จะทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของเธอได้ แต่แค่ได้เห็นใบหน้าสวยๆของเธอมันก็เกินพอแล้ว เธอดูเหมือนกับเทพธิดาที่ชายหลายคนต่างก็หมายปอง ดูเหมือนอาการของคุณจะดีขึ้นแล้ว หันเซินพูด อย่าคิดว่าการช่วยชีวิตฉันจะทำให้นายสามารถทำอะไรก็ได้ ฉันจะฆ่านายทันทีถ้านายพูดอะไรเกี่ยวกับร่างกายของฉัน ควีนจ้องหันเซินด้วยสายตาทิ่มแทง ดูจากสายตาของเธอ ถ้าคิดลองดีกับเธอแล้วก็ เขาคงได้ตายจริงๆแน่ ไม่ต้องห่วงผมไม่พูดออกไปหรอก หันเซินยิ้ม แล้วก็อย่าได้คิดถึงมันด้วย ควีนพูดเสริม เมื่อเห็นหันเซินยิ้มทำให้เธอรู้สึกทนไม่ได้ เธอคิดว่าเขาคงจะต้องจดจำสิ่งที่เห็นได้ ผมกลัวว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ แม้จิตใจนี้มันจะเป็นของผม แต่ผมก็ไม่สามารถควบคุมมันได้เด็ดขาด ถ้าใจของผมมันอยากจะคิดอะไร มันก็จะคิด หันเซินพูด ควีนกัดฟันแต่เธอไม่พูดอะไรต่อ ถึงเธอดูโกรธมากก็ตาม ผมว่าคุณดูดีขึ้นนะเมื่อคุณโกรธ มันทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น หันเซินพูด ควีนคิดว่าเธอคิดผิดมาก การที่ได้มารู้จักกับหันเซินถือเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งในชีวิตเธอ ก่อนหน้านี้หันเซินก็สร้างวีรกรรมฉีกเสื้อของเธอตอนครั้งแรกที่พบกัน เขาทำเรื่องไว้มาก ตอนนี้แค่เธอได้เห็นหน้าหันเซินหรืออยู่ใกล้เขา เธอก็รู้สึกอับอายมากแล้ว ในที่สุดควีนก็สงบลงได้ เธอพยายามอย่างหนักที่จะสงบสติอารมณ์ให้ได้ ยังไงหันเซินก็คือคนที่ช่วยชีวิตเธอไว้ เธอจะรู้สึกแย่ถ้าเกิดเธอลงมือหรือทำอะไรรุนแรงกับเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมองเห็นหันเซินอีกครั้ง เธอก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันที ตอนนี้อารมณ์ของเธอขึ้นอีกครั้ง เธอรีบหันไปมองทางอื่นและถาม พวกเราอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมไม่รู้ ผมคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องออกห่างจากเสือขาว ผมเลยว่ายหนีไปมั่วๆ ตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกาะที่พวกเราอยู่ตอนแรกมันอยู่ทิศไหน หันเซินกระพริบตา ควีนขมวดคิ้ว ทิ้งจิ้งจอกไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวพวกเราค่อยกลับมารับมัน ตอนนี้พวกเราควรจะหาอาหารก่อน ไม่จำเป็น เดี๋ยวผมจัดการเอง หันเซินวางจิ้งจอกสีเงินลงบนหลังของวาน จากนั้นเขาก็กระโดดลงไปในน้ำคนเดียว ไม่นานเขาก็กลับขึ้นมาพร้อมกับปลาขนาดสองฟุต หันเซินถลกหนังและแล่เนื้อมันทันที เขาหั่นเนื้อเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เลือกมาหนึ่งชิ้น ฉันกินเอง ควีนคิดว่าหันเซินจะป้อนเธอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดปฏิเสธจบ เธอก็สังเกตเห็นว่าหันเซินเอาเนื้อไปป้อนให้จิ้งจอกสีเงินแทน เธอหน้าแดงแล้วรีบปิดปากทันที คุณก็จะให้ผมป้อนด้วยเหรอ หันเซินได้ยินที่เธอพูด ดังนั้นเขาเลยหยิบเนื้อมาหนึ่งชิ้นแล้วก็เอาไปให้เธอ มารีบอ้าปาก ควีนรู้สึกว่าเธอกำลังจะระเบิด ตอนนี้เลือดของเธอสูบฉีกไปทั่วร่างโดยเฉพาะใบหน้า เธอกัดฟันและไม่พูดอะไร จากนั้นเธอก็รับเนื้อปลามาแล้วก็เอามันใส่ปากเอง หันเซินยักไหล่ จากนั้นเขาก็เอาปลามากินเองบ้าง ตอนนี้หันเซินและจิ้งจอกสีเงินกำลังนั่งอยู่ด้านหน้าควีน พวกเขากำลังแบ่งกันกินเนื้ออย่างมีความสุข เมื่อมาถึงเนื้อปลาชิ้นสุดท้าย หันเซินก็หยิบมาใส่ปากตัวเองทันที แต่ในตอนที่มันเกือบจะเข้าปากของเขา จิ้งจอกสีเงินก็กระโดดมากัดมันไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาสองคนต่างก็ไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเอาเนื้อชิ้นนั้นไปให้ได้ ซึ่งมันทำให้ควีนรู้สึกหงุดหงิดกับภาพที่เห็น เธอถามตัวเอง หมอนี่คงเพี้ยนไปแล้ว เขาเป็นคนประเภทไหนกันถึงได้ไปต่อสู้แย่งชิงอาหารกับสัตว์เลี้ยงแบบนั้น แต่เธอก็ต้องรู้สึกแปลกๆ เมื่อเห็นปากของจิ้งจอกสัมผัสกับปากของหันเซิน เพราะก่อนหน้านี้จิ้งจอกตัวนั้นเพิ่งจะเลียหน้าอกของเธอมา ใบหน้าที่เย็นชาของควีนแดงขึ้นมาอีกครั้ง เธอเดินไปที่หัวของวานและมองไปที่ทะเล ครั้งนี้เธอโกรธเรื่องอะไรอีกเนี่ย หันเส้นเกาหัว เขาแค่เล่นกับจิ้งจอกสีเงินเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เธอโกรธขึ้นมาอีก แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาสองคนก็รู้ตัวแล้วว่าพวกเขาหลงทางอยู่ ตอนนี้วันว่ายน้ำมาได้เกินครึ่งวันแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่เจอเกาะเลย สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ